อะไรที่แบบพระที่เรานับถือสึกออกไปก็จะมีน้อยๆนิดนึงอะไรประมาณนี้ว่าเออสึกออกไปทำไมพระยิ่งน้อยๆอยู่อะไรประมาณนี้ กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะสวัสดีค่ะผู้ชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะการเล่าเรื่องการพัฒนาตัวตนก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะวันนี้นะคะเรื่องที่จะเล่านะคะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระคุณเจ้ารูปหนึ่งนะซึ่งโยมเพนเข้าใจท่านผิดมาตลอดเลยนะคะสี่ปีที่ไม่ได้เจอท่านนะแล้วก็คิดว่าท่านสึกออกไปนะแล้วก็ไปแต่งงานนะคะทำให้ ความรู้สึกผิดอันนี้มันเกิดขึ้นนะคะซึ่งมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อสองวันก่อนนะเจ๊ก็อยู่ๆก็ระลึกถึงนะคะท่านอีกแล้วนะแล้วมีความรู้สึกว่าจะต้องตามหาท่านให้เจอจะเป็นฆราวาสหรือเป็นพระยังไงก็ต้องให้รู้เพราะว่าท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็โยมเพนมีปัญหาธรรมะอะไรก็จะปรึกษาท่านตลอดเลยนะคะปรากฏว่าเข้าไปค้นในเพื่อนเก่านะคะแล้วโยมเพนเป็นคนที่ความจำไม่ความจำไม่แม่นเกี่ยวกับชื่อเฟซนะ ก็จะ ไม่รู้นะว่าท่านนะคะชื่อเฟซอะไรนะแต่ว่าจำหน้าท่านได้แค่นั้นเองนะเป็นเอาหนักเลยนะเรื่องความจำเจไม่ดีเลยปรากฏว่าเจก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนมานะและก็ไม่คิดว่าจะเจอด้วยปรากฏว่าไปเจอนะเจอเฟซเก่าของท่านนะคะจำได้นะแล้วก็เข้าไปในเฟซเก่าของท่านเลยนะอยากให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยว่าท่านไม่ได้เป็นพระแล้วนะปรากฏว่ามีโพสต์ ล่าสุดนะคือเมื่อสี่ปีที่แล้วนะท่านโพสต์เกี่ยวกับธรรมะแล้วมีคนไปเม้นใต้โพสต์ว่าท่านได้มรณภาพแล้วนะสำหรับญาติโยมใครที่รู้จักนะญาติของท่านให้ติดต่อด้วยนะคะรู้เลยว่าท่านมรณภาพกระทันหันนะโยมเพน เสียใจมากนะที่เข้าใจท่านผิดนะคะแล้วก็วันนี้ถึงบางอ้อว่าที่ท่านหายไปก็คือท่านมรณภาพกระทันหันอาจจะเป็นการ จำวัดนะคะหรือว่าหลับแล้วก็ แล้วก็ไปเลยมรณภาพเลยประมาณนั้นนั้นนะคะทำให้วันนี้นะโยมเพนก็ใส่บาตรสองวัดตอนเช้า อุทิศถวายถึงท่านแล้วก็ช่วงเพลก็ได้นำภัตตาหารนะไปถวายพระคุณเจ้านะคะที่วัดเขาดินนะคะเนื่องจากว่าพระคุณเจ้าเพิ่งกลับจากปฏิบัติธรรมนะคะ ได้ถวายเพลสี่รูปแล้วก็ อุทิศถวายถึงท่านแล้วก็กล่าวนะคะคำขอขมากรรมในใจต่อหน้าพระพุทธรูปนะว่าที่โยมเพนเข้าใจท่านผิดนะคะว่าท่านสึกไปแต่งงานนะโยมเพนไม่ไม่ได้ตั้งใจนะที่จะเข้าใจท่านผิดแบบนั้นนะคะวันนี้ถือว่าได้ ปลดปล่อยเบาบางลงนะจิตเบาบางลงจากสองวันก่อนที่ เข้าใจท่านผิดนะว่าท่านสึกออกไปแบบว่าไม่อดทนอะไรประมาณนี้นะ ธรรมดาของฆราวาสเลยที่แบบพระที่เรานับถือสึกออกไปก็จะมีน้อยๆนิดนึงอะไรประมาณนี้ว่าเออสึกออกไปทำไมพระยิ่งน้อยๆอยู่อะไรประมาณนี้นะคะวันนี้ก็ได้ทำบุญอุทิศถวายสมใจนะคะและพรุ่งนี้นะก็จะนำภัตตาหารไปถวายพระคุณเจ้าหนึ่งร้อยรูปนะในงานอาราธนาประดิษฐานนะคะพระพุทธปฏิมาปางนาคปกนะคะพระพระพุทธนาคาเทพประชาบารมีที่สำนักปฏิบัติธรรมวัด สำนักปฏิบัติธรรมอาสมผันพวงธรรมทานนะคะนำเรื่องราวนะคะเล่าสู่กันฟังนะคะเผื่อใครที่รู้จักท่านนะก็จะได้รับนะข่าวสารนะคะเมื่อสี่ปีที่แล้วแล้ววันนี้ถึงบางอ้อนะว่าท่านได้มรณภาพแล้วนะคะนำเรื่องราวเกี่ยวกับบุญนะคะมาฝากกันถึงจะเป็นเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีนักก็ตามนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ